ผ่านไปแล้ว4ยกนะครับ เชื่อว่าการชกของคู่นี้คงจะทำให้แฟนมวยนี่จะหายใจคว่ำทีเดียวที่มาดูยกที่ผ่านมาก่อนนะครับ เรามีภาพช้าให้ดูก่อน ภาพของทั้งคู่นี่เข้าแลกกันเลยแต่เขาซ้ายก็โดนหนักเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดน เขาซ้ายมักจะโดนหมัดฮุกซ้ายขวาของอามาโดตลอดเวลา ตอนที่เขาซ้ายพยายามสกัดด้วยหมัดซ้ายตรงแล้ว ต่อไปเป็นยก ที่5ตอนนี้เสียงเชียร์เขาทรายกระหึ่มอีกแล้วยกที่5แล้วนะครับ ยกนี้ยกที่5แล้วเขาทรายเดินให้น้ำให้ท่าก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นหน่อยต่อยซ้ายเข้ามาอัดลำตัวอามันโดไว้ เขาทรายต่อยซ้ายเต็มเหนียวหมัดนี้ถูกอย่างจังแต่อามันโดไม่ลง ช่างดื้อแท้ๆไม่ลงอีกเขาทรายตามติดเข้าไปอีกให้รู้ไปว่าไม่ลงเขาทรายต่อยขวาซ้ายอีกทีหนึ่งเต็มหน้าเลยไม่ลงอีกเหมือนกัน โดนมาเขาซ้ายหมัดซ้ายจังๆหลายทีแล้วอามาโดไม่ลงนะครับ ตอนนี้เขาทรายต้องพยายามระวังแล้วคอยยับขวากวนไว้แล้วเตรียมจะปล่อยหมัดซ้าย ต่อยซ้ายไปทีหนึ่งเขาทราย ตอนนี้อามาโดไม่บุกเข้ามาแล้วยืนรอบ้าง อามันโดนี่พร้อมทุกขณะที่จะฮุกซ้ายฮุกขวาเขาทรายต้องระวังเหมือนกัน อามาโดจี้เข้าไปอีกแล้วเริ่มบุกอีกแล้วอามาโดโดนหมัดซ้ายเขาซ้ายเข้าที่ปลายคางไม่ลงอีกเหมือนกัน อามันโดคาสโตรแห่งเม็กซิกันนี่ช่างทนทานแท้ๆ นัดสุดท้ายอำลาเวทีของเขาทรายมาเจอกับกระดูกชิ้นใหญ่ซะแล้ววันนี้ อามาโดเข้าไปอีก เขาทรายต่อยสกัดแล้วถอยเข้าไปไม่แลกด้วยเขาทรายต่อยซ้ายแล้วถอยเข้าไปอีก ตอนนี้เขาทรายเล่นเชิงแล้วไม่ยอมแลกด้วย พยายามคอยดักต่อยฮุกซ้ายฮุกขวาต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง อามันโดไล่เข้ามากันเหมือนกันเดินมาให้ต่อยอย่างเดียว เขาทรายใช้วิธีพอดักเป็นเบาแล้วตอนนี้ อามันโดเข้ามาเสยหมัดเอาไปเข้าไปฮุกเข้าไปอีกแต่ไม่โดนนะครับต่อยลำตัวเขาทรายไว้ อามาโดเข้าไปอีก บุกดันเขาทรายไปเข้ามุมออกมาแล้วออกจากมุมแล้ว เขาทรายมันจะโดนหมัดฮุกและหมัดอัปเปอร์คัตนี่เป็นหมัดอันตรายมากสำหรับ อามันโด ตอนนี้เขาทรายต้องถอยมาแล้ว ไม่กล้าที่จะยืนแลกกับอามันโดแล้ว อามันโดเข้ามาต่อยขวาเข้าไปอามันโดฮุกซ้ายเข้ามาอีก อามันโดฮุกขวาซ้ายเข้าไปที่ลำตัวเขาทราย โดนหน้าเขาทรายแล้วเขาทรายต่อยซ้ายไม่โดนอามันโดบุกเข้าไป อามันโดตามติดเข้าไปอีก อามันโดเข้าไปฮุกซ้ายขวาเข้าไปพยายามล้วงหมัดเลยประคัดเข้าปลายคางเขาทรายให้ได้ เขาทรายนั้นคอยสกัดไว้ว่าเป็นบางครั้งในขณะที่อามันโดบุกเข้าไปหมัดนี้ไม่โดนนะครับหมัด อัปเปอร์คัตหมัดนี้ร้ายแรงมากแต่เฉียดไปเขาทรายต่อยซ้ายไม่โดน หมดยกที่ห้า ตอนนี้ชมภาพช้านะครับ ชมไปแล้วเต็มๆยกไม่มันดูภาพช้าอีกทีย้อนหลังไปอีกดูสวัสดิ์ทั้งคู่เขาแลกหมัดกันยังไงบ้าง เขาทรายนี่ต้องพยายามระวังหมัด ฮุกซ้ายขวาของอามันโดยังฉกาจฉกรรจ์ทีเดียวและโดยเฉพาะหมัดอัปเปอร์คัตแล้วเป็นหมัดที่น่ากลัวสำหรับเขาทรายมาก อามันโดชกได้เฉียบขาดทีเดียวเขาทรายก็ตอบโต้ไปตลอดเวลาไม่ยอมอยู่เฉยเหมือนกัน อามันโดถูกหมัดเข้าไปก็เซออกไปแต่ไม่ถึงกับล้ม หมัดของเขาทรายยังทำอันตรายไม่ได้ 100% เต็มนะครับ ผ่านมาแล้ว5 ยกนะครับ ตอนนี้เป็นยกที่6นะครับ ยกที่6แล้ว แฟนของเขาทรายในเวทีก็เรียกเขาทรายกันลั่นไปหมด เขาทรายจะฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คอยตั้งหน้าตั้งตาตอบโต้หมัดของอามันโดอย่างเดียว อามันโดยังไม่มีท่าทีจะหมดนะครับ แต่เขาทรายของเรามีท่าทีจะหมดเหมือนกัน ขณะที่ลุยกันมากๆเข้า ตอนนี้เขาทรายเปลี่ยนแผนใหม่แล้วไม่ยอมแลกด้วยแล้ว ถอยไปถอยไปแล้วค่อยดักเอา ดักแยบดักฮุกระวังโดนที่หน้าของอามันโดที่ต่อยซ้ายเต็มเหนียวเลย เขาทรายอัดซ้ายเข้าไปสองหมัดซ้อนหมัดสุดท้ายถูกปลายคางต่อยซ้ายขวาเข้าไป ตอนนี้แลกกันแล้วอามันโดเข้ามาแลกแล้ว เข้ามาเขาทรายจำต้องแลกด้วยนะครับ ถอยไม่ออก อามันโดหันหัวให้ต่อยเขาทรายยังต่อยไม่ลงเลย อามันโดโดนอีกแล้ว โดนซ้ายของเขาทรายสองหมัดซ้อนแล้วอามันโด เพียงแต่หน้าสั่นมือนั้นไม่ลง อามันโดฮุกขวาเข้าไป อามันโดชกไม่เลือกเลย เห็นเขาทรายอยู่ที่ไหนชกสเปซสปาใส่หมด ลำตัวบ้างหน้าบ้าง เข้าไปอีกแล้ว อามันโดเบียงหมัดขว้างเข้าไป เขาทรายคอยยับและถอยมา อามันโดตอนนี้เนี่ยสายหัว บุกตรงแนวเข้าไปเลย เขาทรายจะเป็นฝ่ายถอยฉากเข้าไว้คอยยับและถอยเข้าไว้ เขาทรายต่อยไปก็ต้องระวังกำลังของตัวเองเหมือนกัน ต้องถนอมกำลังไว้ขืนแลกกันตลอดเวลามันก็อาจจะไม่แน่ อามาโดไม่ถูกชกขวาที่เหนียวไม่ถูกเฉียดหน้าเขาทรายไป เขาทรายต้องอาศัยชั้นเชิงแล้ว ออมแรงไว้อาศัยชั้นเชิงไว้คอยดักต่อยในขณะที่โอกาสมี ไม่ต่อยสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่ยอมแลกกันแต่อามาโดเดินเข้าไปหาตลอดเวลา โดนลำตัวอีกแล้วโดนฮุกที่ลำตัวแล้วอามันโดทำตัวเหมือนเหล็กไหลบุกเข้าไปตลอด อามันโดจะคงบุกเข้าไปอีก นี่เป็นการชกยกที่6นะครับมาครึ่งทางแล้ว ทั้งคู่จะชกกัน12ยก เขาทรายเมื่อหนีไม่ออกก็ต้องแลกบ้างในบางจังหวะ เขาทรายยับกวนไว้ยับกวนไว้ อามาโดเสยประคัดไม่โดนหมดยกที่6พอดี ดูภาพช้าไปพลางๆก่อนนะครับ
การแข่งขันครั้งนี้ กราบขอบพระคุณพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลเอกเทียมชัยสิริสัมพันธ์ และคุณวัฒนาสวเหม ขอบพระคุณคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่จำกัด ซึ่งมีเครื่องดื่ม M150 นะครับ คุณวินัยวิรพุชงแห่งบริษัทแอนตาซินจำกัดที่ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนการจัดการแข่งขันแต่ละครั้งด้วยดีมาตลอดนะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านคงจะเหนื่อยใจเหมือนกันนะครับ ชมการชกของเขาทรายวันนี้ตอนนี้ไปยกที่7แล้ว เขาทรายตอนนี้ เปลี่ยนแผนใหม่ตั้งหลักใหม่แล้ว ไม่จำเป็นจริงๆไม่ยอมแลกด้วยพยายามต่อยอามาโดเนี่ยเข้าที่หน้าอามาโดกระเด็นออกไปเลย เขาทรายพยายามจะหยุดอามาโดได้เขาทรายต่อยซ้ายเข้าไปซ้ายขวาเข้าไป อามาโดทำท่าจะทรุดลงแล้ว หัวก้มต่ำลงไปแล้วแต่ยังไม่ยอมทรุดขึ้นมาเสยหมัดโต้กับเขาทรายเขาทรายเข้าลำตัวไว้ เขาทรายพยายามต่อยลำตัวตลอดสลับที่ใบหน้าบ้าง
ไม่เอาแล้วโดนลำตัวไม่หยุด
เขาทรายฮุกขวากับลำตัวไว้ เขาทรายฮุกทางซ้ายทางขวาไม่อยู่นะครับเก็บอามาโดไม่ได้ โดนฮุกแต่ละหมัดนั้นดังแน่นจริงๆ เขาทรายเขายับกวนไว้ก่อน ทำอะไรไม่ได้ยับกวนไว้ก่อนตอนนี้อามาโดชกไม่ค่อยแม่นแล้วสเปะสปาไปเหมือนกัน นานๆเขาทรายโดนเสยประคักแล้วเดินโดนขยหมัดแล้วเขาทราย โดนขยหมัดแล้วอามาโดปราเข้ามา อามาโดได้ใจตามอีก เขาทรายนะหลุดมาอยู่ที่มุมแล้วอามาโดจี้เข้ามา เขาทรายยังหนีออกไม่ได้ต้องชกโต้กลับไปก่อน ทั้งคู่ใช้หมัดฮุกแรกกันเข้าไว้ ฮุกลำตัวเข้าไว้ หมัดอันตรายของอามาโดคือหมัดอัปเปอร์คัตขวา มันจะเจอปลายคางเขาทรายอยู่เรื่อย เจอทีไรเขาทรายมีอาการทุกทีเหมือนกัน ตอนนี้เขาทรายชกโต้ตอบช้าลงไปแล้ว อามาโดยังขยันอยู่ ขยันยังไงโดนเขาทรายตอบโต้เข้าไปอีก อามาโดเข้าไปชิดตัวเลยฮุกเข้าลำตัวไว้ เขาทรายต่อยซ้ายไม่อยู่นะครับอามาโดไม่ลง อามาโดทำท่าจะหมดเหมือนกันแต่ทั้งที่จะหมดนี่แหละเดินเข้าแลกกับเขาทรายตลอดเขาทรายทำท่าไม่ดีเหมือนกันโดนที่หน้าแล้วเขาทรายอามาโดไล่เข้าไปเลยพยายามจะน็อกเขาทรายได้ เขาทรายคอยปิดป้องไว้แล้วตอนนี้ เขาทรายไม่สามารถจะโต้ตอบอะไรได้เลยคอยปิดป้องอย่างเดียว อามาโดต่อยตลอดเวลาซ้ายขวาตามติดเข้าไป เขาทรายต้องถอยไปอย่างรวดเร็วทีเดียวไม่สามารถจะยืนหยัดกับอามาโดได้ อามาโดพยายามจะพิชิตเขาทรายให้ได้บุกเข้าไปอีก เขาทรายถอยออกมา หมดยกที่7
ภาพในการแข่งขันครั้งนี้ กรมพละศึกษาอำนวยความสะดวกด้านสถานที่จัดการแข่งขัน และขอบคุณ บริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดและกลุ่มบริษัทสุราทิพย์โดยคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ ซึ่งได้สนับสนุนรายการนี้มาตลอดนะครับ
นี่ภาพการชกยกที่แล้วนะครับ เขาทรายของเราก็ปอแป้ไปเหมือนกันโดนหมัดฮุกเข้าหนัก ทั้งลำตัวทั้งที่หน้าเดิมมากหน้ามักจะโดนหมัดอัปเปอร์คัตบ่อย ต่อไปจะไปยกที่8แล้ว